ครับ สวัสดีครับผม เอาก็ มาดูครับ งานดัดแปลงครับผม ดัดแปลง ใส่อุปกรณ์ของ เจ้าร็อกสองสี่นะครับ
ค้อนใหญ่อยู่ไหน
<laughs> ใหญ่ก็ใหญ่เกิน <laughs>
ก้มไปไหม
ฮะ หืมก้มเหรอก็ดูหัวคันนี้ว่ะ หัวคันนี้เขาก็ตั้งแบบนี่
ทิ่มไปหน้าไหมหัว
อ๋อ ไม่หรอก ไม่น่าหรอก ดีแล้ว ให้หลังมันเงยนิดหน่อยอ่ะ มันดีแล้ว
เงยแรงไปหรือเปล่า
ไหน ไม่แรงหรอก พอดีสวยงาม
อันนี้พี่เอาลูกยางชนเลยใช่ไหมนี่
เอาลูกยางชนหมด
มันจะได้ไม่กระแทกตุ้งตังตุ้งตังตุ้งตังเนาะ
เอาไว้เผื่อ เผื่อไอเนี่ยมันล็อกพอมันล็อกมันจะดึงหัวลง
เวลาเวลาเราล็อกปุ๊บ มันจะได้ไม่โยกหัวจะได้ไม่โยก
อันนี้สูงไหมเปล่าสูง
สูงไปไหมพี่ดูดิมันมันก้มไปหน้าไปไหม
ไหน
เอาลงอีก
เนี่ย
เอาลงอีก
ก้มไปไหม
โอ้ ต้องลงนิดหน่อยครับมัน
อืมผมว่างั้นลงนิดนึง
สูงเกิน
ก้มไปหน้าเกิน
ครับ เดี๋ยวคนขับเหมือนประเทศบราซิลอีก <laughs>
เอาลงหน่อย
โอ้ ไอ้ไอ้ที่โดนลงจากรถใช่ไหม
ไม่ประเทศบราซิลเห็นไหมอ่ะ เขายกตูดสูงๆอ่ะ แล้วก็หัวต่ำๆนั่นแหละ
อ๋อรถแต่งใช่ไหม
เออ เออรถแต่งอะไรก็ประเทศบราซิลมีแต่โจรไง
ไม้เลยเหรอ
ไม่ลงถึงไม้เลย
เขาก็เลยนั่น ฮึบ
น่ะลงไปเลย มานี่ไหม
นี่เลย
อ่าเนี่ยประมาณนี้
เนี่ยพี่มันต้องมีช่องว่างแบบนั้นแหละ นิดหน่อยลูกยาง
ประมาณนี้สวยงาม
พอล็อกปุ๊บมันชนพอดี
อืม เป็นไงเบส ประมาณนี้สวยงามเลย
ที่เราล็อกล็อก
ใช่เวลาเราล็อกกึบลงกึบพอดี
พอดีไหม
ใช่พอดีแล้วครับ นี่ แล้วก็เราก็
ให้ให้ให้เรา ให้เราลองมาแต้มหนึ่ง ทำไมข้างนี้มันตก
เราเอาลวดเต็มมา
เอียงไม่เอียงนะหัว
เราเราเป็นช่าง ที่สมบูรณ์แบบ ก็ต้องวิ่งหากันสักหน่อย
ให้มันเลี้ยงนิดหนึ่ง เนาะ ไม่ต้องมันชนลูกยางใช่ไหม
ต้องให้มันนั่งเลยเวลาล็อกเนี่ยมันจะดึงหัวลงนี่
ว่า
เออ
งั้นต้องแต้มฝั่งนี้ไว้แล้วค่อยเคาะอีกฝั่ง
เขาอ่านว่าอ่านว่าอะไรเนี่ย
ฮะ
วันนะนุ
ฮะ
นุลักษ์บอกวันละนุ
มันต้องนอนมาข้างหลังนี่เหรอ
วันนะ วันนุลักษ์ ตราเด็กสมบูรณ์ แล้วมาทำอะไรรถผมเนี่ย
มาดู มาดูเขา
โอ้ย
ฮีโน่มันต้องอย่างนี้ทุกคันหมด
ทุกคันครับ ไม่ว่าจะรถใหม่รถเก่าอะ นี่ไงนี่ไง อี จี อาร์ มันเนี่ยนี่
นี่ใช่ไหมเดี๋ยวจะดูเขาใส่ยังไง
ใช่ เออ ยกไปอะวางก่อน เอาเลยอึ๊บ
เมื่อกี้เห็นโยโฮอยู่เลยจะไปอุ้ยทำไมมันหนักจังวะ
หนึ่งสองเฮ้ย หนักแล้วหนึ่งสอง
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียเส้นเสียเส้น
โอ้ย
เปิดได้ไหม เปิดได้ไหม
ได้ ได้ได้ได้ไม่ชนหรอก
โอ้ทำไมมันหนักเลย
หนักแล้วผมยกเช็คเคยไหวที่ไหนล่ะ
ตั้งได้ไหม ตั้งได้ไหมยูไม่ใช่
ได้ โอ้ยมาขโมยยกหัวรถเขาเนี่ยมันยังไงเนี่ยฮะ
มาดูเขาทำแบบไหนจะทำตาม
โอ้ เอามีรถรุ่นนี้นี่
ไม่ใช่มันมันไอ้นี่มันรุ่นใหม่ของผมรุ่นเก่าของของผมเอฟ
ใช่ไหม
ซี
เออเออ
อ่าไหนเขาทำได้ยังไงเดี๋ยวดูก่อนครับ
อืม ดูเสี่ยเพชรสงสัย
ไหนรอยถอดเห็นมีเลยนี่
เอ้าไม่เห็นมีอะไรถ้างั้นมันจะมาอยู่ข้างนอกยังไงเรา
มันก็ยังรกเหมือนเก่าเลยเนี่ย
เอ๊ะรกมันเก่าอะไรเมื่อก่อนมันรกกว่านี้อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนครับ ไหนร่องรอยเขาอุดไหนครับอาจารย์
อะไร
เขาอุดตรงไหนน่ะ ไหนไหน
หึ
ไหนอุดตรงไหน
นู่นมันต้องไปดูฝั่งโน้นอ่ะตัวอุดอ่ะ
อันนั้นใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูครับ
นั่นแหละไป น่ะเห็นไหม ตัวอุดแล้วก็อุดไอ้ตรงนั้นอ่ะไอ้ที่น้ำเออแล้วก็น้ำตัวนั้นอีกเออไอ้ตัวดำๆนั่นน่ะนั่นแหละ
อันนี้ นี่ไอไอ อันเหลืองๆนี่ใช่ไหม อืม
อืม
เขาถอดทิ้งเลยนะ แต่อุดเอาแผ่นเหล็กมาอุดเลย
ก็คือก็คือถ้าเราอุดแล้วเราเอาไว้มันก็เกะกะไง
ก็มันไม่มีประโยชน์แล้วเนาะ
ใช่มันไม่มีประโยชน์แล้วเราก็ถอดเอามาข้างนอกเลยแต่รู้แล้วรถคันนี้มันเป็นเพราะอะไร
เป็นไร
เนี่ยพวกตัวดันรุกดันรางเนี่ยมันต้องนั่นใหม่หมดอ่ะ
อืม
อืม
นี่นี่กรองอากาศนี่ เขาว่าต้องถอดล้างเหมือนกันเนี่ยเซ็นเซอร์ไฟเนี่ย
ล้างแล้วล้างแล้ว
อ๋อนี่ นี่ครับ
อืม
รถไฟฟ้า ต้องเช็คพวกนี้ดีๆด้วย
มหานคร รถไฟฟ้ามหานคร
ครับ
รถของมันเร็ว
โคมมันเร็วระบบไฟฟ้า
อืม
เอา
ไม่ใช่ปั๊มสายนะ
อันนี้คือ อันนี้คือปั๊มไฟฟ้า
อืม
ใช้ดับเม็ดเอาไปทิ้งตรงนั้นน่ะ
ฮะ สัตว์เครื่องได้อยู่
อืม
<laughs>
ซัดได้ไหมฟังฟังเสียงหน่อย
นะ ได้
เหมือนเดิมไหม
ตาดดูอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูอันนี้ก่อน
เปิดเปิดประตูได้อยู่
เดี๋ยวดูนี่ก่อน
อืม
อันนี้ผมขอได้ไหม
โอ้ยจะขอเอาไปทำใหม่
เอาไปใส่รถมาเรา
นะ
โอ้ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูร่องรอยมันเขม่าขนาดไหน
ขมาอะไรผมล้างหมดแล้วเนาะ
อีกขนาดล้างแล้วยังนี่ครับ ที่เปิดเฟลชดู
เอออ่ะสงสัยทำไป ดูไป นู่นไอ้มอเตอร์มันน่ะไอ้มอเตอร์เปิดปิดไอ้ไอ้นั่นมันน่ะ
เขาว่าเขาว่าล้างแล้วครับ นี่
ย้ายไอ้นั่นไม่ได้ล้าง
สงสัยครับยังสงสัยอยู่ แกทิ้งแล้วแกก็ไม่ให้ครับขอไปบ้าน
<laughs> จะเอาไปขายเศษเหล็กบ่
ครับ
<laughs>
โอ้ โอ้นี่น็อตเหลือวะนี่
น็อตเหลือแล้ว น็อตเหลือบานเลยนะ
ของแท้นะน็อตเนี่ย
เออ
นี่ เดี๋ยวไปติดเครื่องฟังจะนิ่มไหม
เอา ไม่นิ่มหรอก
เหมือนเดิม
ใช่
เอ๊ะมันต้องนิ่มเลยเนาะ
นี่มือเช็ควาล์วเช็คไรแล้วมันก็
เออ
นั่นอยู่เอา
เดี๋ยวจะมาเช็ค
เปิดเลยเปิดได้ไม่ชนหรอก
ความเรียบร้อยของคันนี้มันโดนรถนี่เปล่า
ไม่โดน
เดี๋ยวเดี๋ยว คือ มาฟังเสียงเครื่องครับเกียร์ว่างแล้วไม่น้อเลยนะ
ว่างแล้วก็สตาร์ทจน
เดี๋ยวแตะอีกนิดหนึ่งก่อนครับเผื่อใครไปโดนเกียร์